ไม่เห็นทางนี้ แถวนี้ก็มัวแต่ บาย
จะวางวาง
มัวสว่าง บาย เห็นมีบายไหมโลกมันมีสามตัวที่ใหญ่ที่สุด ใจให้โลกเย็นเนี่ย ในโลกของความเป็นจริงในโลกของกามโลกเนี่ยถ้าไม่มีสามตัวเนี่ย โลกมันจะร้อนอ่ะถ้าโลก มันจะอยู่เย็นมันมีสามตัวที่สมบูรณ์มัน เขาเรียกเชือกสามเกลียว หนึ่ง <coughs> กามสมบูรณ์ กามราคะสมบูรณ์ทั้งหญิงทั้งชาย โลกมันจะเย็น นี่กามโลก มันจะเย็น จะเย็นนิ่ง หญิงทั้งชายอ่ะ และสอง เงินถ้าหาได้ ในกามโลกมันจะเย็น บ้านไหนถ้าผู้ชายหาเงินได้ผู้หญิงหาเงินได้ บ้านนั้นจะเย็น ผัวเมียจะเย็น แต่ถ้าหาไม่ได้มันจะรุ่มเร่งเลยร้อนเหมือนคั่วพริกเหมือนคั่วเกลือ มันจะร้อนทุรนทุรายแสบหูแสบตาเนี่ยนี่คือมัน ไอ้สามตัวเนี่ยหนึ่งตัวที่สองหนึ่งก็คือกามสองเงิน ตัวราคะ ตัวสองราคา ตัวที่สาม ร่างกาย <coughs> ไอ้ร่างกายน่ะมันแข็งแรงมันมีเรี่ยวมีแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เพราะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมันทำได้ทุกอย่างเลย กามก็แรง มีกำลังหาเงินได้ มันไม่โรคภัยไข้เจ็บ แต่ถ้ามันเข้ามาไอ้ตัวที่สามนี่เข้ามาสองตัวนั้นลดลงหมดเลย ตัวที่สามคือร่างกายอ่อนแอเจ็บไข้ได้ป่วยประจำ <coughs> เป็นโรคประจำ โรคเบาหวานประจำโรคความดันประจำโรคหัวใจประจำโรคอะไรโรคเกาต์โรคก็ประจำเจ้าสองตัวจะลดตัวลง กามจะลดตัวลง ราคาที่หาเงินได้จะลดตัวลง ถ้ามันไม่สมดุลทั้งสามตัวนี่โลกมันจะร้อนเป็นนรก นี่สำหรับกามโลกเครื่องผูกของกามโลกมีสามอย่างนี่เอง คือกามผูกกันไว้ บ้านมันดูเหมือนดูร่มเย็นเป็นสุขอ่ะ จะหมู่เพิงหมาแงนมันก็อยู่ได้ จะอยู่ยุ้งข้าวข้างยุ้งข้าวไม่บ้านก็อยู่ได้ ถ้ากามมันสมบูรณ์ มันอยู่ได้หมดบ้านเช่าห้องเล็กๆมันก็อยู่ได้ถ้ากามสมบูรณ์ ปราสาทราชวังของกษัตริย์ก็อยู่ไม่ได้ถ้ากามไม่สมบูรณ์ มันเหมือนนรก บ้านถ้ารบกันนะสังเกตที่รบวุ่นวายไก่กองในเรื่องนี้ทั้งนั้น เรื่องตัวกามไม่สมบูรณ์ตัวแรก นรก และถ้าคนไม่ยอมรับความจริงว่ามันมีได้แล้วมันก็เสื่อมไปได้ตามเหตุปัจจัย เหมือนมีฝน เดี๋ยวก็มีแดดเดี๋ยวก็มีลม เดี๋ยวก็มีหนาวเดี๋ยวก็มีร้อน เดี๋ยวก็มีฝน ถ้าเข้าใจว่ามันเปลี่ยนแปลงได้อย่างนี้จะยอมรับได้โอ้มันมาได้ก็เสื่อมได้อะไรที่มีได้เสื่อมได้ มันจะเห็นสัจธรรม จะยอมรับความจริงที่มันเป็นว่าออกามมีแล้วก็เสื่อมไปตามวัยตามอายุ มันมีเหตุของมันมีอายุการใช้งานเหมือนพลาสติกเนี่ย พลาสติกมันมีการใช้งานอายุการใช้งานมันพอมันหมดอายุมันก็กรอบเสื่อมไป กายก็เช่นเดียวกามก็เช่นเดียวกัน มันมีการเสื่อมไป ถ้ายอมรับความจริงตัวนี้ได้ แต่ถ้าอยู่ด้วยคนสองคนไม่ได้อีกคนหนึ่งมีอีกคนหนึ่งไม่มี มันจะทรมานนะ ผู้หญิงมีผู้ชายอ่อนตัวลงผู้ชายมีผู้หญิงอ่อนตัวลง มันจะทุกข์เหมือนนรก นี่คือความไม่สมดุลของมันของกามที่เป็นทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าเราเรียนรู้แล้วว่ามันทุกข์ทุกวันนี้เกิดจากอะไร ไม่ใช่เรื่องมีเงินหรือไม่มีเงินไม่ใช่เรื่องมีบ้านมีรถไม่ใช่ ไอ้สามตัวถ้าไม่สมบูรณ์ แล้วถ้าจะให้มันมีมาตรฐานเป๊ะอยู่ที่เดิมมันเนี่ยทุกข์จะเกิดทันทีเลย เหมือนน้ำมันมาเสร็จแล้วฝนมันตกมามันท่วมแล้วมันก็ไป ตอนมันไปเนี่ยเรายอมรับได้ไหม ตอนมันมาเรายอมรับได้ไหม แล้วมันพัดกวาดปัดกวาดอะไรอยู่ที่ ด่านเกวียนเห็นไหมหม้อถ้วยโถโอชาม พญานาคพญานาคฤาษีไปลอยไปหมด นั่นน่ะคือเหมือนกามันมาแรงๆมันเหมือนน้ำมันแรงแบบนั้นน่ะ ตอนมันมาแรงๆโอ้โหมันแรงจนรับไม่ไหว ทั้งหญิงทั้งชายแทบรับไม่ไหว ในระยะหนึ่งมันก็จะจางตัวลง ไอ้จางตัวลงเนี่ยถ้าคนรับได้ก็จะเย็นถ้าคนรับไม่ได้จะโหยหามันน่ะ ถ้าน้ำมากอย่างเก่าๆจะดีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นหายาหาปรุงอะไรไม่รู้ คนนี้ตามโทรทัศน์ตามวิทยุตามสื่อมันถึงจะขายไอ้พวกเหล่านี้กันไงผู้หญิงก็ขายให้ผู้หญิงผู้ชายก็ขายผู้ชายเรื่องนี้เพื่อต้องการให้ระดับน้ำมันมาตรฐานที่เดิม น้ำกามมันยังอยู่เท่าเดิมมันลดไม่ได้ เพราะไอ้ตัณหาเนี่ยมันจะพยายามรักษาระดับมันให้มันอยู่เท่าเดิม แต่มันจะลดตัวลงตัวมันเองมันก็เปลี่ยนแปลงไป ถ้าคนไม่รู้เท่าทันเนี่ย จะทรมานที่สุดฆ่ากันทุกวันนี้ก็เพราะเรื่องนี้ ฝ่ายหญิงรับไม่ไหวฝ่ายชายจะทำ ฝ่ายชายรับไม่ไหวหญิงจะทำมันจะวุ่นวายอยู่แค่นี้เอง พระศาสราชวังจะเป็นนรกก็เพราะเหตุนี้ บ้านใหญ่ๆโตๆเศรษฐีเป็นนรกก็เพราะเหตุนี้ บ้านยาจกไอ้พกเห็นใจชาวไร่ชาวนาชาวสวนข้าราชการจะเป็นนรกก็เพราะเหตุนี้เอง ถ้ารู้ว่าไม่มามันคือมัน ไฟเหล่านี้มันพร้อมจะเผาแต่ไฟเหล่านี้เป็นพลังงานชีวิต ไฟราคะเป็นพลังงานชีวิตสร้างอนาคตสร้างชีวิตสร้างไร่สร้างนาสร้างเรื่องสร้างสวนสร้างบ้านสร้างรถสร้างหน้าสร้างตาเกียรติมันทั้งนั้น ถ้าไม่มีมันมันไม่มีแรงจะทำเนี่ย ถ้ามันมีมันมันจะมีแรงสังเกตไปเนี่ย รถอีแต๊กเก่าๆรถซาเล้งเก่าๆสองผัวเมียไปหาหัวมันมีแรง เพราะมันมีมัน มันมีมันมันถึงมีแรงจะไปทำอ่ะ มันก็สร้างบ้านสร้างรถสร้างอะไรสร้างอนาคตสร้างชีวิตสร้างประเทศชาติมันทั้งนั้นการทั้งนั้น มันมีแรงจะทำอ่ะถ้าไม่มีมันอ่ะไม่เรียแรงมันมาจากไหนอ่ะ ภูเขาหัวโล้นๆมันทั้งนั้นมันมีแรงจะไปทำได้ภูเขาระเบิดแหลกหมดคือมันทั้งนั้นเป็นตัวสั่ง กามเป็นตัวสั่งให้หาตามถนนรอนแคมที่รถวิ่งไปวิ่งมาทั้งค่ำกลางคืนมันทั้งนั้นเป็นตัวสั่ง ถ้าไม่มีกามใครจะสั่งให้มันไปหาได้กลางค่ำกลางคืน ทำงานดึกดึกดึกดึงกลางค่ำเขากะกลางค่ำกลางคืนมันทั้งนั้นเป็นตัวสั่ง ทำถนนรอนแคมทำบ้านทำบ้านทำรถทำอะไรนี่ห้างเสียภาษีทำมันทั้งนั้นเป็นตัวสั่งโรงพยาบาลโรงแรมมันทั้งนั้นรีสอร์ทมันนั้นเป็นตัวสั่ง กามเป็นตัวสร้างโลก แต่มันจะหมดแรง เมื่อมันหมด ไฟ ไฟราคะมันจะลดลงลดลงลดลงตรงนี้ เราได้เรียนรู้ว่าไม่ว่ามันคือมัน ธรรมะมันไม่ได้ลึก รู้ว่ามันเกิดจากเหตุปัจจัยสามตัวนี้เป็นตัวเชื้อของมัน เชื้อตัวที่สอง ก็คือราคาเนี่ยเห็นไหม หาราคามาเลี้ยงราคะ ถ้ามีราคาไม่เลี้ยงราคาจะเลี้ยงอะไรอ่ะ เลี้ยงธรรมะน้อยมากส่วนมากไปเลี้ยงราคะ พอเลี้ยงราคะราคาก็มีอ่ะ มันไปเลี้ยงราคะแรงมันก็เกิดแรงไฟบรรลัยกันก็เรียกว่า เขาสร้างพลังงาน ไฟฟ้าด้วย พลังงานน้ำพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลม นี่คือพลังกามมันจะสร้างมาจากทางนี้ ใช้เงินเป็นตัวปั่น ปั่นให้เกิดราคะ ซื้อบ้านเพื่อปั่นราคะให้แรง หาเงินเพื่อปั่นราคะให้แรง ซื้อรถเพื่อปั่นราคะให้แรง ได้เกียรติได้ยศเพื่อปั่นราคะให้แรง แม้แต่ทำบุญสุนทาน บางทีไปทำบุญกันสองผัวเมียก็เพื่อปั่นราคะให้มีแรงอธิษฐานสองผัวเจ้าพระคุณชาติหน้าฉันใดขอให้เกิดเป็นสามีภรรยากันเด้อหลวงพ่อเด้อว่ะ กราบมับ ขอบุญกุศลนี้ทำให้เราเกิดมาเป็นคู่กันชาติหน้าชั้นใดขอมา เห็นไหม กามมันสามารถเอาบุญนี่ไปหล่อเลี้ยงมันได้ ถ้าไม่มีมันก็จะมีแรงอะไรล่ะ กามราคา เอาไปทำเพื่อสร้างกามราคะ เพื่อให้เกิดต่อภพต่อชาติ เห็นไหม แล้วเสร็จแล้วถ้า เกิดหมดแรง หมดแรงเพราะชราพิทุกขา พยาธิทุกขาเจ็บไข้ได้ป่วยกับชราพิทุกขา พอหมอนี้เข้ามาปุ๊บนี่หมอนั่นก็จะลดตัวลง เงินที่เคยหาได้ เพราะชราเข้าไปแล้วมันก็หาได้น้อยลง กามมีกำลังน้อยมันก็หาน้อยลง เพราะร่างกายมันหมดแรงเนี่ย นี่มันจะลดตัวลงอ่ะ ร่างกายมันก็เคยแข็งแรงเคยเข้มแข็งเคยหนักแน่น มันอ่อนตัวลงหมด อะไรมันก็จะอ่อนตามไปด้วยอะไรอะไรอ่อนหมดเรี่ยวแรงอ่อนหมด แต่แสนเนี่ย6 นาฬิกาเดินไปฉิกหงีกฉิกหงีกไม่แต่เต็นแต่เกี่ยวเนี่ย6 นาฬิกาแล้ววะไม่เงือบไม่เงยเลยเห็นวะ ก็แปลว่าร่างกายมันหมด สภาพ ถ้ายอมรับได้ เข้าใจกันได้เห็นใจกันได้รู้ใจแล้วก็เป็นคู่สร้างบารมี แก่เฒ่าก็ไม่ต้องเอากามมาเป็นตัวตั้งแต่ร่วมกันสร้างบารมีไปเองสร้างกามมาพอครึ่งชีวิตแล้วแม่มึงเอ้ย เองก็อยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันเถอะเนาะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญบารมีไปเถอะไปถ้าว่าอย่างนี้คู่นั้นเป็นคู่สร้างบารมี พอเสพกามมา อายุมากแล้วก็สร้างบารมีต่อไป มันก็ยังพอเป็นพลังเงินแต่ถ้าว่า ร่างกายอ่อนแอ อีกฝ่ายหนึ่งยังต้องการ นรก นรกจะเกิดทั้งคู่ ไม่ได้สมอยาก ฝ่ายหญิงไม่ได้สมอยากมันก็เอะอะมะเถิงโวยวาย หมูหมากาไก่ลูกหลานไม่อยู่ใกล้ไม่ได้ รุ่มเร่งมัดยิ่งก็ลิเกตุ้ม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 รบกันอยู่ยิ่งก็ลิเกออกในโรงอีกแล้ว นี่คือร่างกายมันอ่อน ถ้าร่างกายอ่อนแล้วอะไรอะไรมันไม่ได้เรื่องมัดแต่เรื่องบ้ามันจะตามมา เรื่องหงุดหงิดงุ่นงั่นรำคาญแล้วจะหึงผู้ชายจะหึงพิพันธรรมดา ถ้าทำไม่ได้อะไรไม่ได้มึงไปเอาของเร็ว ไปไหนก็ตามหวงตามหึงเหมือนหมาเถ่า หมาเถ่ามันกินกระดูกไม่ได้มันแทะกระดูกไม่ได้มันก็เลียเอาเล็มเอานอนเฝ้าเอา หวงหึงหึงอะไร หมาเฒ่ามันไม่เจียมสังขารหรอก ฟันมันหักเหี้ยนมันเลวมันขาบกระดูกมามันก็เลียแผลบแผลบแผลบเลียเอามันทำอะไรไม่ได้หรอกกินไม่ได้มันก็เลียเอา คลำเอานอนเฝ้าเอา ขาบกระดูกไปก็ไปนอนเลียแผลบแผลบน้ำลายหกแล้วยืดตืดตึง มันก็ว่า แซบอีหลีแซบอีหลีมันไหว หมาเฒ่าเฝ้ากระดูก เหมือนคนเฒ่าเฝ้าเมียสาว ทำอะไรไม่ได้ก็หวง หึง หวง หึง บึ้งตึง เครียด จ้อง ไปเอาหมดแล้วเขาเอาของกูมุ่นหมดแล้วมุ่นหมด ไปหายนาน ไปเลยไปนานหน่อย นิดหน่อยก็คิดอยู่นั่นแหละเด็กหมดแล้วเขาเอาหมดแล้วเขาเอาหมดแล้วเนี่ย เพราะมันแรง มันแรงก็คิดคิดเดือดแรงตัวเองก็ไม่มีนะ แต่แรงความคิดสังขารปรุงแต่งมันก็บ้าใหญ่ก่อนมันก็นึกคิดปรุงแต่ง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  ยิ่งถ้าทำไม่ได้ทางกายทางใจมันก็จะคิดมากผิดปกติเพราะมันปรุงทางใจมาก ทางกายมันปรุงไม่ได้ มันก็ไปปรุงทางใจปรุงทางใจกับปากก็มากขึ้นก็เนี่ย เพราะนั้นผัวทำปากมากขึ้นเมียก็ปากมากขึ้นถ้ากามลดตัวลงร่างกายอ่อนแอลง ปากมาก พูดมากบ่นมาก บึ้มแบมดินแดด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 ผู้หญิงก็แบบแดดแดดแดดผู้ชายก็แบบแดดแดด เบื่อ กูเบื่อพ่อมึงกูเบื่อแม่มึง ใครรู้ไหมเนี่ยรู้ไหมว่าใคร เรียนรู้แล้วจะหัวเราะอ๋อ เข้าใจแก พอไม่ได้สมยาก็เอาแล้วเขานี่ฟ้องลูก แม่มึงเป็นอย่างนั้นพูดมากพ่อมึงก็พูดมากไม่ใช่ดอก ถ้าเรารู้แล้วโอ้ทุกข์แท้ๆทุกข์แท้ๆมันทุกข์เพราะคิด พอคิดไปก็ปรุงไปน้อยเนื้อต่ำใจเสียใจที่ทุกข์ใจก็คิดนั่นแหละ ไอ้ตัวร้ายที่สุดที่ทำให้สามตัวทำงานคือ จิตตสังขาร มันมาปรุง นึกคิดปรุงแต่งปรุงไปปรุงไปปรุงคำนวณไปจะได้เท่านู้นเท่านี้จะมีเท่านู้นจะมีเท่านี้จะมีเหลือเท่านั้นเหลือเท่านี้ทำเท่านู้นเท่านี้ มันถูกหลอกโดยความคิด มันก็มีเหตุผลของมันว่าจะต้องทำอย่างนั้นจะดีทำอย่างนี้ไม่ได้ก็ทะเลาะกันเลย นี่คือเหตุผลว่าทะเลาะกันมันมาอยู่เบื้องหลังของสามตัวนั้นอีกทีนึง ไอ้สามตัวนั้นก็คือว่า ตัวแรกกามแรงตัวที่สองราคาแรงตัวที่สามร่างกายหมดแรง แต่ไอ้สามไอ้ตัวหลังนี่มันยังอยู่เลย มันไม่เคยเสื่อมเลยไอ้บาเนี่ย นึกคิดปรุงแต่ง ร่างกายอ่อนแอ แต่การคิดปรุงแต่งมันจะแข็งแรงขึ้น ร่างกายไม่แข็ง แต่ว่านึกคิดปรุงแต่งมันจะแข็ง คิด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 ถึงคิดหวงคิดหวงคิดอะไรคิดอาวรณ์เป็นผู้หญิงก็หึงผัวตาดำตาแดง เป็นผู้ชายก็หึงเมียตาดำตาแดง หวงหวงคิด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 เลย แล้วคิดจนจะเป็นบ้าแล้วคนนี้คิดมากจนเป็นโรคประสาทเห็นไหม ไอ้สังขารเนี่ยมันจะหลอก ตัวมันเกิดจากอะไรอ่ะ มันก็เกิดจากตัวแรกอ่ะ มันปรุงเพื่อจะเกิดกามมันปรุงเพื่อจะได้เงินมันปรุงเพื่อจะให้ร่างกายแข็งแรงเท่าเดิม หายาไอ้หนุ่มมาโดบมาดุกมาปรุงมาแต่งมาปรุงกันน่ะ พออยู่เบื้องหลังสามตัวมันนี่คือสังขาร มันปรุงเป็นบุญก็ได้ปรุงเป็นบาปก็ได้ปรุงเป็น สมาธิก็ได้ กายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารไอ้สังขารสามเนี่ยมันเป็นตัวอยู่เบื้องหลังกำกับไอ้สามตัวนั้น มันจะปรุงเอา นึกคิดปรุงแต่งไปก็ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นมันก็คิดก็มันไปเรื่อยไปแต่ตัวมันคิดแล้วก็ไปนะมันไม่อยู่นะคิดปรุงเสร็จแล้วมันก็ไปคิดปรุงเสร็จแล้วมันก็ไป ยิ่งถ้าทำอะไรไม่ได้ทั้งสามอย่างมันจะคิดยิ่งมากเลย ถ้ากามลดตัวลงความคิดก็จะมากขึ้นเขาไม่ดีก็เองเขาคงจะไปหาคนดีก็เองแล้วมั่งเขาคงจะเต๋าก็เองดีก็เองเนาะหนูก็เองเนาะไปนะไป ถ้ากามลดตัวลง มันก็จะคิดไปแหละ มันลดตัวหนึ่งแต่ขึ้นตัวหนึ่ง ไอ้ตัวคิดมันจะขึ้นก่อน เพราะไอ้หมอนั่นถ้ามันมีมันก็วะวาบได้ไป มันฝนตกไปวะวาบเย็นฉ่ำมันวะ หงีแม่มันวะมันก็อยู่สบายของมันนะแต่ถ้าฝนไม่ตกมันจะคิดมันจะร้อนระอุฟ้าร้องบึ้มบั่มบึ้มบั่มบึ้มบั่ม นึกคิดปรุงแต่งก็จะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น พวกนี้เขาเรียกกามท่วมหัว เหมือนไฟมันใหม่หัวมันเหมือนไฟบนยอดเขารุ่มรุ่มถ้าฝนตกลงมา วะวาบวะ เห็นไหมนึกคิดปรุงแต่งนี่มันตัวที่ลวงโลก มันหลอกทำให้คนเป็นทุกข์ถ้าดูไงอนิจจาวตาสร้างสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เอาตัวนี้มาดับ เอาตัวมันเองน่ะตัวมันนึกคิดน่ะแต่เอาตัวมันมาดับตัวมัน เอานึกคิดมาดับตัวความคิด มันคิดเพื่อจะปรุงให้เกิดก็ปรุงให้ดับ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอตัวมันน่ะไม่เที่ยง มันเที่ยงยังไงมัน6 โมงเย็นแต่แสน6 โมงเย็นไหมเที่ยงไหมแก่มีเที่ยงไหม9 โมงมีบ้างไหมไม่มี แต่แสนนี่ไม่เงิบไม่เงยเลยตะเกียวไม่เงิบไม่เงยเลยไม่มี6 โมง ไม่มี9 นาฬิกามีแต่6 โมงเย็น นั่นคือมันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงอ๋อสังขารทั้งหลายไม่พระก็มันสวดทุกวันทุกงานแหละ งานผีเนี่ยเอาละอนิจจาวตสังขาราอุปาดาวายธัมมิโนอุปจิตตวานิรุตตันเตสังวูปาสโมสุโขมันก็สวดแต่มันไม่รู้เรื่อง นึกคิดปรุงแต่งเท่าไหร่ มันก็เสื่อมไปเท่านั้น นึกคิดเรื่องกามมันก็เสื่อมไปนึกคิดเรื่องเงินมันก็เสื่อมไปนึกคิดเรื่องร่างกายมันก็เสื่อมไป จะคิดเรื่องอะไรเสื่อมหมดเลยคิดเรื่องบุญก็เสื่อมไปนึกคิดเรื่องบาปก็เสื่อมไปคิดเรื่องสมาธิคิดเรื่องปัญญาก็เสื่อมไป ถ้ามันเห็นสังขารนั้นไหลเสื่อมไปสิ้นไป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 เสื่อมไป มันจะพ้นโลก แล้วไม่ถูกกามครอบงำไม่ถูกทุกข์ครอบงำ ไม่ถูกราคะราคาครอบงำถ้าเห็นตัวนี้ไอ้นี่มันจะตัดคอมันเลยตัดคอขาดหมดไอ้ที่เถาวัลย์มันจะมาพันนี่ตัดขาดหมด ไม่มีอะไรที่จะพันพัวนัวนุงจิตใจให้เศร้าหมองได้เลย มันจะผ่องใสตลอดเวลาเพราะมันตัดสังขารจะได้เป็นสุขอย่างยิ่งว่ะเตสังวูปาสโมสุโค ดับความนึกคิดปรุงแต่งเสียได้เป็นสุขอย่างยิ่ง เห็นมันดับ เห็นมันมาเพื่อเกิดเพื่อจะดับเห็นมันมาเพื่อเกิดเพื่อจะดับ จะเป็นความสุขที่ไม่ต้องปรุงแต่ง ความสุขที่ไม่ต้องปรุง ถ้าปรุงสุข เดี๋ยวมันก็เน่าปรุงสุขเดี๋ยวมันก็เน่าปรุงสุขเดี๋ยวมันก็เน่าเหมือนมะม่วงสุกเหมือนขนุนสุก เหมือนทุเรียนสุก มันเน่ามันเน่าหนอนเจาะ แต่ถ้าดับการปรุงแต่งเสียได้เป็นสุขอย่างยิ่ง มันมีอะไรหรอก ร่วมมันเกิดจากความคิดนั่นแหละ มันถูกทุกข์อยู่ที่ความคิด พ้นทุกข์ได้กับความคิด ถ้าพ้นทุกข์ ก็เห็นความคิดนั่นไม่มีแก่นสารไม่มีตัวตนว่างเปล่า ความคิดมันว่างเปล่าตลอดแบบเหมือนสายลมที่ลมมันพัดว่างเปล่าตลอด มันก็พ้นทุกข์เท่านั้นเองมันพ้นทุกข์ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนที่ถูกเชือกสามเกลียวผูกไว้เกลียวหนึ่งราคะ เกลียวสองราคา เกลียวสาม ชราค่ำคร่าพยาธิเกลียวสามเกลียวนี่ผูกสัตว์ไว้ เหมือนตะเกลียวตะเกลียวเนี่ย ถ้ายายสุมกลุ่มลุมราคะ ตะเกียวก็จะถูกราคะกลุ่มลุมตะเกียวมีเมตตาแต่ยายสุม หยอดตาให้ หยอดตาให้ยายสุมที รักนะเต้าแก้มปั๊บ เมตตา จากราคะมาเป็นเมตตาเสียมันก็อยู่สบายนะแต่เกียว ไม่ทุกข์หรอก ยายสุมก็เห็นคุณตะเกียวว่าโอ้กราบตะเกียวขอโทษนะฉันให้แก่ปฏิบัติฉันแต่ก็บอก ไม่เป็นไรลืมเสียเธอตะเกียวก็ตบแก้มยายสุมปั๊บรักนะ สบายไหม ลูกเล่นแบบนี้นะโอ้อยู่สบายอยู่เป็นหมู่เป็นพวกกันไปสั่งบารมีร่วมกันไปสบายเข้าใจกันได้นี่ให้เกียรติกันนี่ แต่ไม่ใช่ให้เกือกกันนะให้เกียรติเกือกหมดเลยเจ็บมันนั่นนะ ให้เกียรติอยู่สุขสบายเด้ ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง